มีอะไรคุยไหมล่ะสี่สี่โมงเย็นแล้วที่จะส่งกลับแล้ว ไวนะสี่โมงซะแล้ว
หลวงพี่ขอถามคำถามหนึ่งนะคะ วันนี้พอดีคุยกันน่ะ อยากทราบว่าตอนที่พระพุทธเจ้าท่านเข้าปรินิพพานน่ะ ทำไมท่านต้องไล่ญาณทุกญาณก่อนที่ท่านจะเข้าสู่ปรินิพพานแต่อย่างพวกเราอย่างเงี้ย คือออกมาแล้วที่หลวงพี่บอกว่า อยู่เฉยๆเลย แล้วก็อยู่ดีก็ระลึกถึงเรื่องนั้น แล้วเราก็จะไปเองอ่ะ มันมันเหตุผลอะไรนะถึงว่าการ
โอ้ไม่เห็นจะตอบยากเลยอย่างแกมียานให้ไล่ไหมล่ะ เออ เอาคนเรามีก็มันไม่ได้เป็นประโยชน์ไม่มีประโยชน์คือเรามีแล้วก็ทำไงเพราะมันคือความ เราได้ทบทวนสิ่งที่เราทำ
อ๋อ
ถ้าเรามีแล้วก็ทำ เราไม่มีจะไปทำได้ไหมล่ะ เออก็ไม่ได้หรอกอย่างอย่างจะตายก็ต้องมีมีสิ่งอะไรก็มีความคิดที่อยากเกิดอย่างก็ต้องทบทวนมาแล้วก็ต้องทบทวนของเราว่าเราไม่อยากเกิดและไม่อยากมี ชีวิตมาเกิดแบบนี้อีกแล้วนี่ นี่คือการทบทวนที่เราทบทวนได้คือเราไม่มีญาณต้องทบทวนเป็นขั้นเป็นตอนไล่ระดับฌานเป็นเราไม่มีกับเขานี่ เรามีแต่วิมุตติคือการหลุดพ้นของเราว่าเราต้องการคิดแค่นี้เราก็ต้องทวนสิ่งที่เราคิดทวนสิ่งที่เราชอบใจ ทวนสิ่งที่เราอยากละอยากทิ้ง มันก็เป็นเรื่องของเราที่ต้องทำ ในเวลาที่เราใกล้จะตายนะเรารู้ตัวว่าจะตายหรือไม่งั้นเราตื่นใหม่ๆแล้วก็ต้องทำแล้ว ก่อนหลับเราก็ต้องทวนแล้วสองเวลาเราก็ต้องทบทวนเรื่องของเราแล้ว นั้นเวลาพระท่านทั้งหลายเวลาท่านจะพักผ่อนท่านก็ทบทวนฌานสมาบัติของท่านตื่นมาท่านก็เข้าฌานทบทวนฌานสมาบัติของท่านเหมือนกัน คือท่านเรามีมีอะไรแล้วก็ทำทวนของเราอย่างนั้น แต่ถ้าเราไม่มีเราก็สบายหน่อย เราก็ไม่ต้องทวนเยอะไง เออทวนเท่าที่เรามีนิดหน่อยเราก็ทวนแล้วก็พอแล้ว <laughs> เออไม่มีอะไรจะทวนกับเขา เออ ใช่ ท่านก็ไม่มีอะไรทวนกับเขาเหมือนกัน ฌานสมาบัติสมาบัตินี่ก็ไม่เป็นกับเขานี่จะทวนกับเขาได้ยังไง คณิกะสมาธิเป็นยังไงจึงไม่รู้เลย อุปจาระ ฌานหนึ่งหยาบกลางละเอียดจึงก็ไม่เข้าไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ทวนยังไง ทวนอย่างเดียวกูตายหาสบายกว่า ง่ายกว่าตั้งเยอะใช่ไหมนะ อ้าวโมทนาลูกนะโมทนาบุญชินด้วยกันนะ มากันกี่คนแล้วลูก สิบสามคนเลยเอาไปแจกกันไป เออไปเผื่อเขานะ ไปครบ มาจากกรุงเทพกันไงเออ เออ เออ โมทนาทุกคนนะลุงนะสมความปรารถนากันนะลุงนะ จากไหนกันล่ะกทม ไม่ใช่ต่อจว เดินทางปลอดภัยนะเลยๆกันลุงนะ เดี๋ยวไปต่อกฐินให้ต่อ เออโมทนาลุงเอมาด้วยกันวะล่ะ อ่าทีละเล็กลูก อยากกลับบ้านหรือยังอ่ะ
ฟังครับ
เออโมทนาบุญเลยเลยกันนะ ความปรารถนานะจ๊ะ มีใครใครจะถามอะไรไหมล่ะ
ที่เคยได้ยินพ่อเทศให้ฟังว่าคู่บุญบารมีอาจจะไม่ให้เป็นคนก็ได้ แต่ถ้าเกิดเขาเขาเป็นคนแล้วคือเป็นเพศตรงกันข้าม จะเรียนถามว่าคู่บุญบารมีกับคู่บุพเพสันนิวาส เอ่อเราควรจะมีวิธีป้องกันหรือว่าระวังตัวหรือว่า หรือว่าอธิษฐานกันไว้หรือว่ายังไงขอคำแนะนำด้วยครับ
ของเองอาจจะไม่มีทั้งสองคู่
ครับจบ
มีคู่ที่สาม
คู่อะไรครับ
คู่พิฆาต
อาจจะจริงครับ
ระวังหน่อยอะไรกัน
ครับ
ระวังคู่พิฆาต
แล้วสิ่งทั้งหลายหลายเหล่านี้ที่ที่ถ้าถ้าจริงๆแล้วมันคือสิ่งสมมุติแต่ว่าเออเราเราไปยึดติดกันเองหรือเปล่าครับ
เรายึดไม่ยึดแต่กรรมมันก็พาเราไปเราอยู่บนแดนของกรรมกำหนดแล้วไง เราไม่ได้อยู่นอกเหนือเหนือกรรมได้
ครับ
ถูกไหมล่ะเราอยู่เหนือธรรมได้
ครับ
อยู่เหนือโลกได้แต่อยู่เหนือกรรมไม่ได้ แม้พระพุทธเจ้าเองก็ยังต้องเป็นไปตามกรรมเลย
ครับ
พระองค์จะเสด็จไปไหนก็มีมีบุพกรรม จะกระทำอะไรก็มีบุพกรรมมันมีบุพกรรมเกี่ยวเนื่องกับพระองค์ทั้งหมด มันไม่สามารถหนีไปได้ลูก แต่ยังเหนือโลกได้เหนือธรรมได้
อย่างนี้เท่ากับว่าเราวางกำลังใจให้ยอมรับกฎของกรรม แล้วก็แก้ไขเฉพาะหน้าใช่ไหมครับ
ก็แก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้ก็ยอมรับไป
ครับ
อยากเจอคู่พิฆาตไหมล่ะ
อาจจะเจอแล้วครับ
<laughs> พระพุทธเจ้าตรัสไปแล้วนี่กรรมเป็นของแต่ละคนเป็นของเฉพาะบุคคลไม่ได้เนื่องกับใคร กรรมอาจจะเป็นกรรมพันธุหมายถึงว่ากรรมที่เราต้องอยู่ในหมู่ชนด้วยกันในที่ที่เดียวกันในแดนเดียวกันมันก็ทำให้เราต้องรับรู้ในสิ่งที่บุคคลที่อยู่ในที่ที่เดียวกับเรา ไม่ใช่เราอยู่ในประเทศเราก็ต้องรับรู้เรื่องราวในประเทศ รับรู้ในสิ่งที่คนทำให้ประเทศเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่นกันไปใช่ไหมเพราะเราก็อยู่ในที่ที่เป็นอย่างนั้นเขาก็เรียกว่ากรรมพันธุ อย่างเงี้ย ส่วนกรรมเป็นของของเราเองมันก็เป็นเรื่องที่เราพอใจไม่พอใจยินดีร้ายมันก็เป็นกรรมที่เรากำหนดเอง เมื่อเรากำหนดเองผลที่เรากำหนดเราก็ต้องรับผลเอง ถ้าเธอไม่ยินดีสิ่งที่จะเกิดเธอมันจะปรากฏได้ยังไงอย่างเช่นเธอไม่ยินดีที่จะมีคู่
ครับ
แล้วเธอจะไปเอาคู่ที่ไหนมาล่ะ ถ้าเธอไม่ยินดีสักอย่างเดียว
ครับ
กรรมมันก็จะกำหนดตัวเธอว่าเธอไม่ยินดีที่จะมีคู่ ต่อให้สิ่งนั้นเขาจะลุกเล้าเธอแค่ไหนเธอก็ไม่ยินดีที่จะมีคู่ เพราะถ้าเธออยู่อย่างนี้เธอก็คงหนีเรื่องวุ่นวายที่เขาตามรังควานเธอไม่ได้เธอก็บวชซะ บวชแล้วเขาจะรังควานยังไงล่ะเขาบวชเป็นบวชชี แต่บวชพระเขาบวชชีอย่างเงี้ยรังควานรังควานแล้วก็มาอยู่สำนักนั้นที่มีชีอยู่กูไปอยู่ที่ที่ชีไม่มีไม่มีเกิดอยู่ได้แล้วก็ไปต่อได้ มันเรากำหนดมาแล้ว มันกำหนดเพราะว่าใจเรากำหนดว่าเราไม่พอใจเราไม่พอใจแล้วก็หนีไปได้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 เรามีสิทธิ์จะหนีนี่ มันมีที่กั้นเรามันมีที่ที่สามารถจะปกป้องตัวเรามีนี่มันมีศีลเป็นตัวปกป้องมีมันมีไอ้สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่ารูปธรรมอย่างการบวชมันมีอย่างเธอปรงผมแล้วเนี่ยแล้วเธอส่งผมผ้าอย่างนี้เขาจะกล้าฉุดเธอไปที่อำเภอไปไปจดสมรสไหมล่ะ <laughs> หลวงพี่ไปเดี๋ยวนี้ไป ไปอำเภอกับฉันเดี๋ยวนี้ เออ แล้วมีแน่ มีในอำเภอที่ไหนจะยอมจดล่ะ <laughs> คือมันก็เป็นไปได้ยากถ้าใจเธอไม่พอใจอย่างเดียวมันก็ไม่มีปัญหา นี่คือกรรมที่เธอกำหนด แต่ถ้าเธอไม่สิ้นความพอใจหมายว่าเธอกำหนดความพอใจยังมีอยู่
ครับ
ถึงเวลาถ้ามันมีอะไรเข้ามาบุพกรรมมาถึงเธอตัวของเธอเธออาจจะคล้อยตามได้ยินดีได้ ปฏิเสธความอยู่อย่างนี้ของเธอก็ได้ นั่นหมายความว่าเธอก็เป็นผู้กำหนด กรรมที่ให้มันเกิดอะไร กรรมจะเป็นของของเธอไง
ครับ
ไม่ได้เป็นที่คนอื่นกำหนด คนอื่นเขาจะมาบอกเอ้ยฉันต้องการเธอเป็นผัว นั่นเขากำหนด
ครับ
เธอไม่ได้กำหนด
ครับ
เห็นไหมล่ะ เมื่อเธอไม่ได้กำหนดเขาเอาเธอเป็นผัวไม่ได้
ครับ
มันอย่างนี้นั่นกรรมจะเป็นของของเราเป็นของของเราเองคือเราสามารถกำหนดกรรมของเรา ถ้ากำหนดความพอใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็ต้องมีกับเราเพราะเราพอใจ กำหนดที่เราจะไม่พอใจสิ่งนั้นก็ไม่สามารถเกิดกับเราได้อยู่ดี เราจะปล่อยเป็นเหมือนอะไรพ่อเรือพ่วง ไปล่องน้ำไปอยากไปกับกูมาพ่วงกับกูอยากไปกับกูมาพ่วงกับกู <laughs> กูใจดีกูใจดีพ่วงไปเออ ไอ้นี้เธอจะมาโทษว่ากูเอ้ยซวยจริงๆทำไมชีวิตกูต้องเป็นแบบนี้วะ เราจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าเราเป็นพ่อเรือพ่วง แล้วก็พ่วงไปเรื่อยขอให้พ่วงเธออยากใจดีเธอให้เขาพ่วงทำไมเธออยากเป็นเดี่ยวเธอมึงไม่ต้องพ่วงกับกู มึงมีพายมึงก็พายเองมึงมีกูส่งพายให้มึงพายเอง <laughs> ไปกูคนเดียวเออ คือไอ้ความพอใจหรือความยินดีสองคำเนี่ยมันเป็นตัวพากรรมของเธอให้เกิด ถ้าเธอหมดความพอใจหมดความยินดีกรรมส่วนนั้นก็ไม่ตามให้เกิดกับเธอ ไม่ว่าโลกนี้เทวโลกพรหมโลกอบายภูมิที่ไหนๆก็เกิดจากตัวคำว่า ฉันทะกับราคะ ที่หลวงพ่อท่านพูดไปบ่อยว่านี่คืออวิชชาที่พาให้เราไม่รู้อะไรครบถ้วนเพราะมันมีไออารมณ์เหล่าๆนี้มันไปปิดบัง พอเรามันบังปั๊บเราก็ไปเกิดกำหนดตัวแล้วว่าเราพอใจอยากเกิดเธอกำหนดกรรมเธอแล้วว่าเธอต้องไปเกิด
ครับ
พอเธอไปเกิดเธอก็ต้องยอมรับเรื่องที่เธอต้องเกิด อันนั้นเป็นกรรมแถมแล้ว มันไม่ได้กรรมที่เธอว่าฉันจะไปเกิดฉันจะเป็นพระราชาฉันจะอยู่วังนั้นฉันจะอยู่วังนี้ฉันอยู่แบบนั้นฉันจะมีมเหสีขนาดนั้นขนาดนี้อ้วนเท่านั้นทรงเท่านี้ เธอกำหนดมาจากแต่แต่ข้างบนเลยว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น แต่เธอพอใจที่จะเกิดเธอก็เลยลงไปเกิดพอเกิดปุ๊บมันไม่ใช่วัง มันกลับไม่ใช่วัง แล้วมันกลับไม่ใช่คน เออ ก็ไอตัวเรากำหนดเกิดไงแล้วบอกเราจะไปเกิดอย่างนั้นแต่บุญเรามันเราไม่ได้ดูบุญเราเราไม่ได้ดูว่าเรามีอะไรเพียงพอที่จะไปรองรับสิ่งที่เราอยากเกิดเอาใครอยากมีใครอยากเกิดไปเป็นคนยากจนอยากคนแขนด้วนหัวขาด มีไหม หัวนิ้วโป้งขาด นะ ไม่เคยเห็นแล้วเท้ากุดตีนง่อย เออ ไม่มีใครหรอก ไม่มีจิตดวงไหนบ้าๆบอๆอยากเกิดแบบนั้นหรอก เขาก็อยากเกิดอย่างสมบูรณ์แบบใช่ไหมล่ะเออหน้าตาสวยสดงดงามบ้านเรือนนี่มีอะไรทุกอย่างเพียบพร้อมก็อยากอย่างนั้นนั่นแหละ แต่มันเป็นไปตามนั้นได้ไหมล่ะ มันไม่ได้ทุกคนหรอกเพราะว่าบุญบาปที่เรามีอยู่มันมีทุนมันมีสิ่งนี้ไปช้อนรับให้เธอเป็นอย่างนั้นได้หรือเปล่า เธอลงไปปั๊บบุญของเธอเธอไม่มองดูเลยว่ากูมีบุญเท่าไหร่รู้แต่ว่ากูมาจากข้างบน กูจะลงจากข้างล่างเราลงไปหาข้างล่างก็กูจะเป็นอย่างนั้นกูอยากจะเป็นอย่างนี้ไอ้นี่เรานึกเองใครก็นึกเป็น ไอ้นึกปรารถนาแบบนี้ก็นึกทุกคนนั่นแหละแต่บุญเรามีรองรับได้ไหมล่ะ บุญเราเป็นพระราชาเรามีบุญพระราชาหรือเปล่า เรามีบุญเคยเมตตาคนมากเรามีบุญเคยเกื้อกูลคนเข้ามากไหมเรามีบุญเสียสละที่จะช่วยเหลือคนอื่นให้เป็นสุขเรามีไหม มันไม่มีบุญส่วนนี้แล้วเธอจะเป็นนำคนอื่นเขายังไงจะเป็นพระราชาได้ไหมล่ะ คงเป็นไม่ได้อาจจะเป็นพระราชาที่ลงลิเก สมความปรารถนา เธอล่ะ ได้ตรงไหนเมืองเนี่ย ฉากเยอะ มีชดงชดาใส่เท้างอนเลยบอกนะ เป็นอย่างนั้น ในเรื่องบุญเรื่องบาปเราไม่มองเห็นมันเลยเราไม่รู้ว่าเรามีน้อยมีมาก แล้วเราไม่รู้จักอดีตเราว่าทำมาหรือเปล่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะทำตามสิ่งที่เราปรารถนาจะเป็นตามนั้นหรือเปล่าเราไม่เห็นทั้งสองอย่างเห็นแต่ตัวอยากของเรา เรากำหนดด้วยความอยาก กำหนดเพราะเราพอใจที่จะให้เป็นอย่างนั้นพอใจให้เกิดอย่างนี้ กรรมเธอกำหนด กรรมเป็นของของเธอ ไม่ได้เป็นของใคร นั้นทุกอย่างที่มันเกิดกับเราเราก็เป็นคนกำหนดของเราด้วยตัวความพอใจไม่ได้ว่าเขาบอกกรรมเป็นตัวกำหนดแต่เขาไม่อธิบายอะไรกำหนด คนอื่นกำหนดเรา เรากำหนดแล้วเรากำหนดอะไรเขาก็ไม่พูดให้เราฟังแล้วเธอจะทราบไหมล่ะ ไม่ทราบ ก็เขาไม่แปลให้เธอฟังฉันก็จะมานั่งแปลให้ฟัง เรากำหนดฉันทะ กำหนดราคะ เรากำหนดตัวนี้ลงไป พอกำหนดลงไปมันก็ไปไปตามที่เธอกำหนดคราวนี้ว่าที่ที่เธอกำหนดเธอไม่ได้ดูไว้ก่อน มันก็ไม่รู้เรื่องว่าเราเราจะไปเจออะไรต่อพอลงไปแล้วปุ๊บเธอก็ถูกสิ่งเหล่านั้นสร้างให้เธอต้องกำหนดความอะไรความพอใจความไม่พอใจต่อไป เอาแล้วเกิดมาเสือกเกิดมาจน เธอก็ต้องพอใจเป็นคนรวย เธอไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่รับเราเธอก็ต้องกำหนดใจว่ากูก็ต้องขโมย เอาไม่ขโมยจะเอาเงินที่ไหนล่ะ ในเมื่อไม่มีเงินใช้คนเขาก็ไม่รับเราทำงานก็ก็ต้องขโมยเขาเรากำหนดไหมเรากำหนดกรรมของเรากลายเป็นเราพอใจพอใจที่ต้องมีทรัพย์พอใจที่อยู่ด้วยความไม่เดือดร้อนแต่เธอก็ทำสิ่งที่เธอไม่ทราบว่าสิ่งที่เธอทำมันจะเป็นบาป เพราะเธอไม่รู้อนาคต ไม่รู้ว่าในอดีตที่เธอทำแบบนี้เธอก็ตกนรก เธอยั้งใจไม่ได้เธอก็ปล่อยเธอไปทำต่อไปกรรมกำหนดมันลูก กรรมเธอเป็นคนกำหนดต่อไปว่าเธอไปทำบาปปั๊บเธอก็ต้องรับผลของบาปที่เธอทำไปเธอขโมยเข้ามานี่ เธอก็ต้องถูกเขาจับบ้างถูกสิ่งที่เป็นอันตรายต่อเธอตามมาไม่รู้จักจบจากสิ้น ทรัพย์สินที่เธอมีได้ก็ต้องสูญเสียหายไปเพราะเธอไปเอาของเขามาโดยที่เขาไม่ได้ยินยอม อย่างนี้เป็นต้นแล้วเรากำหนดเรื่องราวของเราอย่างนี้กี่ภพกี่ชาติกี่เท่าไหร่ ซ้ำไปซ้ำมาต่อการเกิดนับเป็นอสงไขยไม่ถ้วนเท่าไหร่ เธอจะรับไอ้สิ่งที่เธอกำหนดไว้ในชาติเดียวกันเนี่ย เธอรับมันไหวไหม ไม่ไหว ถึงหลวงพ่อท่านเคยพูดว่าอย่าไปพูดว่าชาตินี้ชาติสุดท้ายฉันรับหมดอะ รับชดใช้กรรมทั้งหมด เละ ไอ้ที่พูดนี่เราพูดแบบสอนนะ เราไม่ได้พูดเพราะเราตั้งใจเป็นนะไม่ใช่เอาเรื่องเอาเรื่องฉันไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เราไม่ประมาท เดี๋ยวเข้าตัวไม่ได้พูดไว้ก่อน ใช่ไหมล่ะ เป็นอย่างนี้นั้นเราจะรับไม่ไหวแล้วถ้าหากว่าผลของกรรมทั้งหมดที่เราทำไว้ที่กำหนดเอาไว้มันตามมาถึงเราในชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ไม่ไหวจริงๆ ที่มันมาเนี่ยมันมาได้บ้างมันมาถึงเราบ้างไปถึงเราบ้างเพราะว่าเรามันอยู่ด้วยความไม่ประมาทในความดีไง เรายังพยายามทำให้บ้านเราตัวเราสว่างไว้มืดก็ยังปรากฏได้น้อยแต่ถ้าเราเผลอทำความบาป มืดก็มาปรากฏสว่างก็หายไป เราก็ต้องเจอเรื่องเดือดร้อนไปเรื่อยๆไป ถึงเราจะพยายามและที่จะไม่ให้มันเกิดแต่บางอย่างมันก็เกินกำลังคือบุญเราไม่พอเช่นศีลของเธอไม่พอรองรับ ให้บาปมันพ้นได้เธอแค่รักษาศีลห้าเธอมีกรรมบทสิบก็ไม่สามารถที่จะปกป้องกรรมบางอย่าง เช่นกรรมจากการมีคู่ครองเธอปกป้องไม่ได้ กรรมจากการที่ถูกเบียดเบียนจากการเป็นอยู่เธอปกป้องไม่ไหว เธอไม่มีอะไรพอปกป้องมันไหวถ้าเธอเป็นนักบวชปุ๊บเธอถูก สิ่งเหล่านี้เข้าถึงเธอไม่ได้แล้ว เรื่องของเพศตรงกันข้ามมายุ่งชีวิตเธอไม่ได้เรื่องการงานมาวุ่นวายกับเธอไม่ได้เรื่องธุระทุกอะไรอะไรก็เกิดขึ้นกับเธอไม่ได้เพราะเธออยู่ในที่ที่มันปลอดภัยกว่า นั่นคือเธอกำหนดหนีมัน พอเธอกำหนดหนีมันตามที่พระพุทธเจ้าสอนเรามาเราก็รู้สึกว่าเราปลอดภัยตามที่พระพุทธเจ้าให้เรามา ทรงสอนว่าคุณตัดสินใจอย่างนี้นะคุณละกามคุณอย่างนั้นออกไปนะโทษของคุณก็จะไม่ตามมาเดือดร้อนกับคุณอย่างนั้น พระองค์ก็บอกหมด มันอยู่ที่เราจะเลือกกำหนดถ้าเธอกำหนดจะอยู่แบบนี้เธอก็ต้องยอมยอมรับมันว่าเธอไม่มีกำลังเพียงพอที่จะปกป้องอกุศล เนี่ยเธออยู่กันอย่างเงี้ยเธอก็ต้องยอมรับว่าศีลห้าของคุณถ้าคุณยังไม่ครบคุณก็ต้องรับหนักกว่าคนศีลห้าครบ อย่างที่เขารับในเรื่องเดียวกัน ในบ้านเดียวกันเอาบ้านเดียวกันจะต้องถูกโจรขโมยถูกไฟไหม้สมมติในบ้านเดียวกันแต่เราเป็นคนมีศีลห้าครบ แต่พี่แต่น้องแต่พ่อแต่แม่ศีลห้าไม่ครบคนที่เดือดร้อนมากคือคนเหล่าเหล่านั้น เราอาจจะเดือดร้อนก็เดือดร้อนตรงที่ว่าเราก็ไม่มีที่อยู่ แต่เรามีทุนที่จะทำต่อไป แต่เขาไม่มีที่อยู่ก็กลับไม่มีทุนที่จะใช้งานใช้เพื่อการจะอยู่ให้เป็นสุขต่อไปได้ เพราะบุญเขาไม่พอ นี่ข้อแตกต่างคือกรรมที่มันกำหนด ในตัวกำหนดก็เราทั้งหมดไหมล่ะ โดยสรุปนั้นเราเป็นคนกำหนดเรื่อง แต่เราไม่รู้ไงปัญหาคือเรารู้อดีตไม่รู้อนาคตไม่รู้ไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ไม่รู้วิธีปฏิบัติที่จะดับเรื่องราวที่สร้างความทุกข์ให้กับเรา สิ่งนี้เราไม่รู้ เมื่อเราไม่รู้เราก็ไม่รู้จะพึ่งใคร แต่ตอนที่เรามาเจอพระเจอครูบาอาจารย์เรารู้แล้วเนี่ยที่พึ่งมีท่านบอกทางให้เราพ้นจากเรื่องราวที่เราไม่รู้ ตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วนะพอเราเริ่มรู้เราก็ต้องไม่ประมาทมันสิ เขาเรียกเราไม่ประมาทในมุนี สิ่งที่เรารู้มันดีไหมดีที่ครูบาอาจารย์สอนเราดีทั้งหมดอ่ะ งั้นเราประมาทนะว่าเราไม่ใช้ เราไม่เอาความรู้ของท่านมาใช้ เราก็กลายเป็นคนกำหนดเรื่องราวที่ซ้ำๆกับเรื่องเก่าๆแล้วเธอก็ต้องรองรับไอ้สิ่งที่มันไหลมาโดยที่เธอไม่อยากให้มันมาเพราะเธอไม่มีบุญไปฝางมันเลย อุปมาเหมือนเวลาน้ำท่วมเธอไม่มีอะไรปกป้องบ้านเธอ กำพงกำแพงก็ไม่มีอะไรก็มีกระสอบทรายก็ไม่มีถึงมีกระสอบทรายมันก็ทะลวงลุกเข้าไปได้อีกเพราะว่ามันไม่เพียงพอ อุปมาว่าอย่าง นั้นการทำบุญก็คือการกำหนดตัวเราขึ้นมาใหม่ กำหนดชีวิตของเราในปัจจุบันเฉพาะปัจจุบันปัจจุบันเรื่อยๆไปของเก่ามันจะตามมันยังไงก็ช่างหัวมันเป็นไร ไม่ต้องไปคิดหวาดกลัวอะไรมันเพราะกลัวมันมันก็ไม่มีประโยชน์เราจะไปกันมันให้ไปเกิดไม่เกิดเราก็ทำมันไม่ได้ แต่เราสามารถทำได้เฉพาะเวลาปัจจุบันว่าเราจะกำหนดสิ่งที่เป็นความดีของเราให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราทำได้ แต่เธอจะกล้าไหมอ่ะ อย่างเธอจะกล้าบวชตลอดชีวิตไหม ถ้าเธอกล้ากำหนดชีวิตของเธอฉันไม่เอาฉันไม่อยากที่จะทนทุกข์ทรมานแกอยู่ของแก ลูกอยู่ไงก็เรื่องของลูกก็บุญของลูกมีลูกก็กินบุญลูกลูกไปสิ กรรมลูกกำหนด เมียก็กรรมเมียกำหนด ทุกครั้งก็กำหนดกรรมของตนเองฉันก็ต้องกำหนดกรรมของฉันบ้างนี่ฉันก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ฉันทำให้แล้ว เวลานี้ฉันก็อยากจะกำหนดฉันแล้วอ่ะ เราก็กำหนดตัวเราซะเมื่อตัวเราบวชซะเรียบร้อยปุ๊บเขาจะอะไรเรา แต่เราไม่ได้หมายว่าเราไม่รู้จักเขาเราไม่ได้คิดจะเมตตาเขาเราก็กลับไปสงเคราะห์เขาได้เพราะมันเป็นการสงเคราะห์ด้วยความละเอียดปราณีตกว่าเดิม ถ้าอยู่อย่างฆราวาสอย่างคนเป็นสามีก็ต้องทำมาหากินช่วยเหลือภรรยาดูแลลูกก็ว่าไปใช่ไหมแต่เวลาเราเป็นพระปั๊บ เราสามารถจะมีคำพูดมีความจริงมีความสงบ เออ แต่แกไม่สามารถจะอะไรเอามาสิข้าดูแลได้ อุปการะได้มีข้าวไม่มีข้าวกินกินก้นบาตรข้าก็ได้ มันไม่ได้ผิดอะไรนี่ แต่เขาสามารถที่จะยอมรับสิ่งนี้ได้เขายอมรับไม่ได้ไม่เอาก็ได้แกบวชก็ตามใจแกก็ดีกูอยากให้มึงบวชตั้งนานแล้วกูอยากหาผัวใหม่ จบ มันก็จบเรื่องเปล่าไป
ครับ
นี่ไม่ได้พูดยุยงส่งเสริมอะไรทั้งสิ้นนะ
ครับ
พูดเรื่องกรรมกำหนดให้ฟัง ว่าถ้าเราจะกำหนดเราก็ทำได้ไม่มีใครก็ห้ามใครก็บอกแกนี่มัน อะไรเอาตัวรอดทิ้งลูกทิ้งเมียไอ้คนเลวระยำแบบนี้มึงไม่น่าเอาคนประเภทนี้มาเป็นผัวเลย แล้วเธอจะตอบว่าไง
ถูกจ้า
อ่า ก็ถูกแล้วมันว่าถูกแล้วแต่มันว่าอย่างนั้นให้กูกลับไปยังไงกูไม่เอา ถึงเขาจะว่าแค่นี้ก็ยังดีกว่า ดีกว่าเขาเอาไม้มาเฟี้ยงกระบาลเรา ใช่ไหมหรือเอาปืนมายิงเราก็ยังดีกว่าตั้งเยอะเขาแค่ว่าเฉยๆแต่ถ้าเกิดเขาเอาไม้มาเฟี้ยงเราก็เฟี้ยงให้ตายสิเราจะได้ไม่ต้องอยู่กับร่างกายก็ดีอีก เราจะได้ไปนิพพานเร็วขึ้นก็ไม่เห็นมีอะไรเสีย แต่ว่าการที่เราจะกำหนดใจอย่างนี้มันยากตรงที่ว่าไอ้การคิดอยากให้เป็นอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากคนอยากบวชอยากบวช มันมีคนอยากบวชเยอะแยะไปบุญมันยังอยากบวชเลย กลับมาอีกแล้วครับท่าน
ปิดท้ายปิดท้าย
เออ แต่ก็ไม่ได้ทำได้ง่ายๆเพราะว่าถ้าของเก่าเราทำมาน้อย มันก็ทำให้การคิดของเราตัดสินใจไม่ไม่เด็ดขาด มันไม่ขาดเธอจะทำยังไง อันนี้แหละ มันเรื่องยากตรงนี้นะไม่ใช่ว่าไอ้การพูดให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้จริงๆทุกคนก็เห็นดีด้วยว่าจะเป็นอย่างนี้มันดีเป็นอย่างนั้นทำได้แต่เอาจริงๆเข้าอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ ทุนกำลังใจของเรามันไม่ได้ทำในเนคขมะมาพอ ความที่เราจะเข้มแข็งในการที่จะละทิ้งในในโลกในสิ่งที่เราเคยพอใจในสิ่งที่มันทำให้ใจเราต้องคอยห่วงใยอะไรอาวรณ์เนี่ย มันสลัดออกไปไม่ง่ายๆหรอก มันทรมาน ว่ามันจะพ้นมาได้เธอต้องมีกำลังใจที่เห็นมีปัญญามีสติสัมปชัญญะอะไรของเธอเนี่ยสมบูรณ์แบบขึ้นมาตั้งเยอะ มันถึงจะสามารถทิ้งไปง่ายๆได้ นะ ในการที่สะสมมาถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์มีพระพุทธเจ้าทรงเมตตาสอนทางเรามาก่อนเธอคิดว่าเราจะทำอะไรได้ง่ายๆไหมล่ะ ไม่มีทางเลย ยากนะ ทุกชาติทุกชาติที่เราเกิดถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้าไม่มีครูบาอาจารย์คอยตักเตือนสั่งสอนแล้วผู้มีพระคุณทั้งหลายเคยบอกเรามาเธอจะทำยังไงล่ะ การสะสมความดีของเธอเธอจะทำมันได้เธอไม่มีโอกาสได้ทำหรอกเพราะเธอไม่รู้ว่าทางอะไรที่จะทำให้เธอดีขึ้นมาทางอะไรที่ทำให้เธอจะสามารถหลุดพ้นจากความเดือดร้อนไปได้เธอไม่ทราบ นี่ถ้าเธอทราบมานานเธอก็คงคิดบวชมาทุกชาติทุกชาติทุกชาติชาตินี้เธอกับฉันก็คงไม่ต้องมานั่งพูดอย่างนี้กันหรอก เธอคงไม่ต้องมาถามว่าคู่กรรมแล้วว่าคู่ของที่ว่านะบุพเพสันนิวาสแต่ฉันไม่มีให้อะ มีแต่คู่พิฆาต <laughs> เป็นอย่างนั้น ครูบาอาจารย์ท่านจึงสอนเราว่าอย่าลืมคุณท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เธอเริ่มเห็นแล้วไหมล่ะว่าโอ้โหนี่ไม่ได้ท่านทำไง เราก็คงจะสะสมความรู้มันน้อยมาน้อยถึงเวลาเอาจริงๆเข้าพอเขาจะบอกให้เราเออแกน่าจะอย่างนั้นเออแกน่าจะอย่างนี้ฉันทำไม่ได้ ภาระเยอะฉันทำไม่ได้ฉันมาไม่ได้หรอกฉันเป็นห่วงเขาฉันทำไม่ได้หรอก ฉันทำจนกระทั่งกลายเป็นคนอกตัญญูฉันทำไม่ได้หรอกเธอก็จะพูดอย่างนี้เลยไป เธอก็มีเงื่อนงำเงื่อนไขของเธอพอจะถกจะเถียงกับอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างเต็มปากเต็มคำถึงเขาจะพูดดีหมดทุกเรื่องมันใช่มันใช่มันยอมรับว่าถ้าทำอย่างนั้นจะใช่แต่เราทำไม่ได้ ถ้าเธอได้พบครูบาอาจารย์มาแต่ก่อนแต่ไรมานาน การคิดของเธอมันก็คงจะง่ายในชาติสุดท้ายหรือชาติที่เธอตัดสินใจทำอะไรเพราะเธอสะสมมันมันเพียงพอแล้ว ถูกดีดนิดเดียวหรือว่าสะกิดใจหน่อยเดียวเธอก็ตัดสินใจได้ทันที นั้นเรื่องราวในพระสูตรมีตั้งหลายเรื่องไปทำไมท่านเมาเมา อยู่ใน สังออยู่ในแวดวงของนาลีกินเหล้าเมายาฟังเพลงกันอย่างนั้น อยู่ๆทำไมท่านจึง คิดเบื่อหน่าย ที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนออย่างนั้นแหละ ถ้าท่านไม่ได้สะสมของท่านมาจากครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนมามันจะคิดได้ไหม ไม่ได้หรอก เป็นเราก็ยังเมาอยู่เลย แต่ว่าแกอยากนอนน้ำลายไหลก็ยังสวยดีอยู่เลยอ่ะ ใครจะเห็นหน้ารังเกียจเลยใช่ไหม มันไม่มีความรู้พอไงนี่เราจะไปติคนอื่นเขาอย่าไปติกันนะ ทุกคนเนี่ยมันมีตัวเขากำหนดเพียงแต่โอกาสของเขามันไม่เจอครูบาอาจารย์เจอกัลยาณมิตรเจอคนดีที่ตัวเขาเองอ่ะมันจะมีโอกาส ถึงเขาเจอแล้วแต่เขาไม่ละทิฏฐิมานะของเขาลงมาเขาก็ตัดโอกาสตัวเขาเองอีก การวนเวียนในวัฏฏะเนี่ยมันถึงยาวนานเนี่ยมันนานมากกว่าเธอจะสะสมตัวมาทีละนิดละนิดละนิดแล้วมันมีอาการที่เรามันพร้อมอ่ะ มันไม่ใช่เวลาน้อยๆถูกไหมล่ะ ยากนะ แล้วว่าเราพูดกันชาติสุดท้ายนี่ฉันภูมิใจแทนหลวงพ่อว่าเออ ลูกๆหลานๆท่านพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำน้ำหน้าชื่นใจแทนท่าน เพราะว่าการทำมาสะสมตัวมา บำเพ็ญร่วมบุญบารมีกันมายาวนานคำพูดเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกสายทุกคณะหรือทุกคนที่อยู่ในพระพุทธศาสนานี่ มันพูดแล้วเราไม่ได้พูดกันเฉยๆเราพูดเราลงมือทำ เราไม่ได้พูดเป็นเล่นๆล่องๆลอยไปตามที่อยากพูดตามใจเองนะแต่เรานี่ลงมือทำลงมือลงมือละ ละความพอใจไม่ได้ละละให้เห็นเห็นว่าเรายังสละได้ละได้ไม่ไม่ติดกับโลกได้เรายังหนีโลกมาได้เรายังทำความดีของเราได้โดยไม่อะไรอาวรณ์เราทำให้เห็นน่ะ แล้วเราถึงจะทำยังไม่ได้มากแต่เราก็พยายามมากอย่างพวกเธอพยายามทำกันมาก ต้องสำเร็จ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ อ่า